โอ้ มื้อนี้พามานาครับ มาเบิ่งน้ำตก นี่แหละครับ ห้วยวังกะฮุง ที่มาของช่องวังกะฮุงครับ ปีนี้น้ำหลายอีหลี น้ำเต็มฝั่งนี่ บรรยากาศดีบักคักเลย น้ำเต็มห้วย ปีนี้น้ำเต็มห้วย เหลียวไปทางใดก็น้ำ ข้าวก็งาม ข้าวงามซุหม่องครับปีนี้ เยอะแยะเลย นี่ครับ หม่องหาอยู่หากินสมัยเป็นเด็กน้อย ไต่สะพานนี่ล่ะครับ ทำมาหากิน คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ข้าวก็งาม ปลาก็หลาย กบก็หลาย ปีนี้บ่อึดกินแท้ๆ ล่ะ จักหน่อยนี่ เกี่ยวข้าวนี่ หลายคักปีนี้ เพราะว่าฝนมาช่วงคนหว่านข้าวแล้ว ข้าวเกิดหมดแล้ว ฝนค่อยมาพอดี กบกะไข่ ปลากะไข่ ได้แพร่ลูกกันหมด เพราะว่าคนหากินบ่ได้ หากินลูกมันบ่ได้ หาส้อนกบก็บ่ได้ มันได้ใหญ่เด้ปีนี้ คักแท้ หาเหลาเบ็ดไว้โลดพี่น้อง แต่ว่าอย่าลักใส่นาผู้อื่นเถอะ โอ้ย บรรยากาศสงกรานต์ปีหน้านี่คักแท้สานี่ ม่วนกุ๊บล่ะเนี่ย เอ้า เบิ่งข้าวบัดนี้ โอ้ กบ ข้าวงามซุหม่องครับปีนี้ เพราะว่าน้ำหลาย น้ำเละจริงๆ พาชมนี่แหละ โอ้ สุดยอดเลยปีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เดาๆ ดีๆ มาส่ำนี้แหละครับ